วันนี้แท็กเปหรือไปรษณีย์มาส่งกิมจิที่บ้านจ้า พอเห็นลังกิมจิข่อยละตกใจเบิดจ้า ส่งมากะด้อกะเดี้ย ส่งมาหลายปานนี้ข่อยสิเก็บไว้ไส
คุณย่า
กลัวลูกชายอดกิมจิจ้า ส่งมาคักส่งมาแน่ ข่อยอยากจะบอกว่ากิมจิสามกล่องใหญ่ๆจ้าแล้วนั่นเป็นอาหารหลักของคนเกาหลีจ้า
เว้าถึงกิมจิ
กินรองลงมาจากข้าวเลยก็ว่าได้ มื้อใดบ่มีกิมจิคือกินข้าวบ่ได้ควบคู่กันไปเลยกับข้าว
ต้องหาควบ
มีข้าวก็ต้องมีกิมจิ ส่วนสามีผู้ข้า ข้าวกิมจิน้ำผสมกันส่ำนี้ก็กินได้นะคะ บางเทื่อนะคะ ง่ายๆไปเลยจ้า ยามเพิ่นเมาเด้จ้า
กิมจิ
เราต้องเก็บใส่ตู้เย็นที่เป็นใส่ของกิมจิต่างหากนะคะ ถ้าเก็บใส่ตู้เย็นที่ใส่ของปกติแล้วนั้น คือรสชาติมันจะเปลี่ยนจ้าจะเป็นกิมจิสไตล์ออริจินอลจ้า
กิมจิคุณย่า
จักเพิ่นเฮ็ดแบบใดดอกจ้า แต่รู้แต่ว่ารสชาติแบบแซ่บนัวมากเลยจ้า อยากจะส่งไปให้ทางบ้านซิม แต่บ่รู้จะส่งไปแบบใดนะคะ
เคยไปนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่จ้า แต่ว่ามันเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างโพด ข้อยเลยบ่จำเอา
จักเอาอิหยังแหน่มาปั่นมารุมปุ่มปั้วใส่กัน ข่อยก็บ่รู้ว่าข่อยสิจำอันใดก่อน ข่อยก็เลยบ่จำมันซะเลยจ้า รอกินนำเพิ่นส่งมาให้นี่ละจ่มเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เรา
เฮาก็จำเป็นต้องไปหากล่องหาฝามาปิดเรียบร้อย เก็บเข้าตู้เย็นจ้าสามกล่องใหญ่ๆนี่อยากสิบอกว่าบ่ถึงเดือนนะคะ
กิมจิสาม
กินบ่ถึงเดือนจ้า สามีกินคักกินแน่นะคะ กินแบบว่ากินแทนข้าว กินแทนกับข้าวไปได้เลยค่อยได้ซื้อดอกจ้า
แต่ว่าก็บ่
แม่เพิ่นจะคอยโทรมาถามตลอดว่ากิมจิยังบ่ กิมจิเหลือบ่ ถ้าบ่เหลือหรือว่ายังน้อย ลาวก็สิทำหน้าที่ส่งมาให้แบบนี้ล่ะจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ้านไหนกิมจิเยอะแบบนี้ไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันจ้า อันยอง